ประหนึ่งเป็นแฟนคลับของเราเองเลยต้องขอบคุณมากนะคะทุกท่านขอต้อนรับทุกท่านอีกครั้งค่ะเข้าสู่เทศกาลเที่ยวงานวัดนะคะ Temple Fair 2023 ณ ศูนย์การค้า Terminal 21 อโศกแห่งนี้ค่ะซึ่งวันนี้นะคะยังมีกิจกรรมดีๆเช่นเคยค่ะรวมไปถึงโปรโมชั่นที่บอกได้ว่าเอาใจกับคุณลูกค้าทุกท่านถึง 2 ต่อด้วยกันนะคะและแน่นอนค่ะบรรยากาศของเรานะคะงานวัดกลางกรุงกินเที่ยวสุดฟินแบบนี้งานของเราจัดถึง 3 ชั้นด้วยกันนะคะตั้งแต่ชั้น LG4 ชั้น G แล้วก็ชั้น M ค่ะและที่สำคัญอย่าลืมนะคะโปรโมชั่นดีๆของเราค่ะ 2 ต่อด้วยกันนะคะกับต่อแรกนะคะเมื่อคุณซื้อสินค้าภายในศูนย์การค้าของเราค่ะไม่ว่าจะเป็น1 sales slip 2 sales slip นะคะหรือว่าในช่วงเย็นคุณไปช็อปอีกหนึ่งร้านมีบิลทั้งหมด 3 บิลด้วยกันคุณนำ3บิลนั้นมารวมยอดกันได้นะคะแล้วก็ไปแลกรับคูปองกันได้ค่ะสำหรับคูปองนั้นมีอะไรบ้าง 1,000 บาทแลกคูปองได้ 3 ใบค่ะแล้วคุณก็มาร่วมเล่นเกมกับเรานะคะไม่ว่าจะเป็นเกมโยนห่วงเกมยิงปืนหรือว่าเกมปาของใดๆก็แล้วแต่และที่สำคัญของรางวัลเรียกได้ว่าโอ้โห ดิฉันเองก็อยากได้เพราะฉะนั้นในช่วงเวลานี้นะคะถ้าเกิดท่านใดค่ะกำลังช็อปกำลังชมอยู่ในศูนย์การค้า Terminal 21 อโศกของเราอย่าลืมนะคะมีกี่บิลกี่ sales slip เก็บได้ค่ะอย่างที่ได้บอกไปเมื่อกี้ต่อแรก 1,000 บาทใช่ไหมคะต่อที่ 2 ค่ะนั่นก็คือถ้าเกิดคุณมี sales slip รวมกันเกิน 1,500 บาทตรงนี้คุณไปแลกได้นะคะกับกิจกรรม mini workshop ค่ะกับการ painting นะคะมินิโขนน่ารักมากๆและที่สำคัญนะคะจำนวนจำกัดด้วยเพราะฉะนั้นพลาดไม่ได้แล้วก็อย่าพลาดกิจกรรมดีๆแบบนี้นั่นเองค่ะ แล้วก็ที่สำคัญในช่วงเวลา 6 โมงเย็นนะคะย้ำกันอีกหนึ่งครั้งค่ะ 6 โมงเย็นคุณจะได้พบกับมินิคอนเสิร์ตกับคุณไรอัลกาจบัณฑิตด้วยเพราะฉะนั้นพลาดไม่ได้เลยทีเดียวตอนนี้ที่นั่งนะคะโอ้โหเรียกว่า Booking Slip นะคะเต็มกันหมดแล้วค่ะเพราะฉะนั้นนะคะท่านใดที่มาในช่วงเวลานี้มาจับจองกันได้นะคะคอนเสิร์ตของเราค่ะจะเกิดขึ้นในเวลา 6 โมงเย็นเพราะฉะนั้นอย่าพลาดกันเลยนะคะ Okay, so good evening, ladies and gentlemen. I would like to welcome for all of you once again to our event right here with Temple Fair 20 and 23. So, and please don't miss in the evening. We have for a mini concert. He is Rael Gad Bandit, who is the winner more than 200 times with My Mod Me, the game show in Thailand as well. And please don't forget about our promotion today when you purchase and you get the receipt in 1,000 baht. You can get redeemed for the three coupon we have join us our game right here. For the example, cash match and shooting gun as well. And if you purchasing more than 1,500 baht, you can get for mini workshop. Is mini cone is painting right here in the Thai traditional. You can join our activity for the whole day. And please don't forget when you purchasing and you get for the sales slip, you can include in here in sales slip for the redemption. For the example, you can get for the one shop.
You get one receipt. You can go to the second shop or the three shop. You can get all them and receipt for the redemption for our game that today นะคะ แล้วก็ที่สำคัญค่ะอย่าลืมนะคะ วันนี้โปรโมชั่นดีๆแบบนี้อยู่ในงานของเราค่ะย้ำกันอีกหนึ่งครั้งนะคะ นั่นก็คือสามารถรวมบิลกันได้นะคะ 1,000 บาทค่ะ ไม่ว่าจะเป็นช็อปไหนก็แล้วแต่นะคะ คุณมี 1 บิล 2 บิล 3 บิล เอาทั้งหมดนะคะมารวมกันได้ แล้วก็มาแลกคูปองกับเราค่ะ ร่วมกิจกรรมนะคะ ได้ 13 เกมด้วยกันค่ะ นั่นก็คือเกมยิงปืนนะคะ เกมปากระป๋องด้วยนะคะรวมถึงเกมโยนห่วงก็มีเช่นเดียวกัน หรือว่าถ้าเกิดเกิน 1,500 บาทค่ะ ตรงนี้ไปร่วมกิจกรรมกันได้นะคะ เดี๋ยวทางด้านหน้า
สวัสดีบ้านนี้เมริอันนะครับงั้นก็ฝากติดตามคลิปด้วยนะครับ กดไลค์ กด Subscribe ติดตามไปนานๆนะจ๊ะ